ถึงพี่ทนายสมเกียรตินะคะ เนื่องจากเสด็จพ่อร.9รับสั่ง เรียกพี่ทนายสมเกียรติว่าพี่ใหญ่ ก็เลยฝากงานนี้ให้พี่นะคะ ทนายสมเกียรติ รับทราบ เนื่องจากว่า ได้เกิดเหตุการณ์แปลกๆประหลาดมากมายขึ้นมาภายใน 2-3 ปีนี้นะคะ ก็ตัวนี้ มาเตือนนะคะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโรคหัวใจ เสียชีวิตกระทันหันนะคะ อยู่ๆก็ล้มไปก็ในภาพข่าวก็มีเยอะนะคะ อยู่ๆก็ล้มไปหนูก็เห็นว่ามีการกระชากนะคะ ของ สัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ถามเขาไปใช่เปรตไหมอสุรกายไหม ถามไปพูดสัมภเวสีเขาบอกเขาคืออมนุษย์ อมนุษย์ก็คือการ ที่มีคนเนี่ย เสกขึ้นมาเพื่อให้ไปเล่นงานอีกคนหนึ่งทำร้ายอีกคนหนึ่ง ทีนี้ถามว่าของประเทศไทยโดยตรงไหม ตัวนี้ไม่น่าใช่น่าจะเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ที่ทำร้าย คนไทยแผนการตอนนี้ทุกคนทั่วโลกน่าจะรู้แล้วว่าแผนการ ยึดครองแผ่นดินมีหลายรูปแบบนะคะ ตัวนี้ก็ เป็นตัวที่เขาเสกมาแล้วก็ ถ้าไม่ได้รับการบูชาไม่เท่าไหร่ แต่บางคนไปเชิญเขาเข้าที่เข้าทาง หรือถ้าเขาได้กินอาหารเขาจะมีอาหารเขาคือหัวใจมนุษย์ตัวนี้นะคะ
อันเนี้ย
แล้วก็จะมีตัวที่กินสมองมนุษย์อีกนะคะแล้วก็มีไขกระดูกขาที่เดินกันยากนะคะ
เหมือนรูปงูเลย เหมือนงู
อันนี้คืออมนุษย์ที่คนเสกจากมนต์ดำคุณไสยเขาพัฒนาและเจริญเติบโตจะเห็นว่าเขามีหัว3หัวใน1ตัวแล้วช่วงหางเขาก็จะเป็นง่ามสำหรับตวัดรถให้ล้มก็ได้กระชากคนให้ล้มก็ได้
นี่ชื่อขาน
เมื่อคนล้มแล้วมันก็เหมือนงูอะค่ะเห็นไหมคะหัวเขาเหมือนงูท่อนที่1ท่อนที่2เหมือนเป็ด อันเนี้ยค่ะ ก็ต้องมีการระงับการสร้างรูปปั้นที่เป็นปูน แต่ไม่ให้ด่าใครนะคะโดยเฉพาะลุงพลป้าแตน
กัดหัวใจอยู่หรือจูบหรืออะไรสักอย่าง
หนูไม่ได้ ให้ใครเสียหายแต่หนูเตือนด้วยความรักและเป็นห่วง
อันนี้ก็เป็นผู้หญิง
เขามาเพื่อที่จะให้รู้ว่า
อันนี้กำลังจะตักกะทิใช่ไหม
งานข้างบนมีอะไรต้องทำบ้าง แล้วคนหลงผิด
เนี่ย เห็น
เพื่อที่ให้คุณลุงคุณป้าเป็นตัวโชว์ ถ้าไม่มีคุณลุงคุณป้าเป็นตัวโชว์ เราจะไม่รู้เลยว่ารูปปั้นแต่ละรูปที่เราไปบูชา มีใครบ้างขอร้องอย่าด่าใครเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นพลังงานลบ ตัวนี้กินหัวใจคนนะคะ ตายกระทันหัน ดูดหัวใจคนแม้กลางวันกลางคืนก็ใช่ และตัวนี้ไม่น่าจะใช้ของคนไทยนะคะ ก็แค่นี้ฝากด้วย ฝากแชร์ด้วยอ้อแล้วก็ใบนั้นนะคะ ใบที่พี่แจกไปเมื่อ2 ปีก่อน ที่เป็นรูปขอโทษนะคะ ผิดรับผิด เดี๋ยวให้โชค ใบนั้นให้เก็บนะคะ ใบที่พี่ถ่ายรูปโปรโมทไปพักหนึ่ง อันนั้นคืออมนุษย์ตัวนี้นะคะ ที่กินหัวใจ ถ้าเราไปบูชาบวงสรวงหรือว่าแจกจ่ายไป อันนี้ไม่ดีแน่ให้เก็บเผานะคะ แล้วส่งวิญญาณเขาไปในที่เขาควรจะได้นะคะ บุญใดกุศลใดข้าพเจ้าทำแล้วสำเร็จแล้วเกิดผลแล้วเกิดประโยชน์แล้วข้าพเจ้าขอใช้บุญนั้น ขอบุญนั้นส่งผลเป็นอโหสิกรรมให้ท่านมีในส่วนบุญส่วนกุศลและงดซึ่งการจองเวรขอให้ท่านไปเกิดในภพภูมิของท่านตามกำลังบุญแค่นี้ทำบุญแล้วก็กรวดน้ำรูปนั้นนำเผาด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยๆทยอยเรื่องรูปปั้นปูนทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ